สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งอยู่ในโซนอำเภอ หนองเสือจังหวัดปทุมธานี จากด้านหน้านี่คือถนนหมายเลข สามสองหกหนึ่ง เลียบคลองสิบ มุ่งหน้าอำเภอหนองแคคลองระพีพัฒน์ ส่วนด้านหน้านี่คือถนนเลียบคลองสิบนะฮะ นี่คือบรรยากาศรอบนอกนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ครับคือมุ่งหน้าไปที่อำเภอหนองเสือนะจากตรงนี้ไปมีระยะประมาณสิบเอ็ดกม.ส่วนที่ดินจะอยู่ด้าน ฝั่งขวามือด้านนี้ครับทุกท่าน ตรงนี้เรียกว่าสะพานสิริวงศ์ ผมติดป้ายไว้ให้ท่านได้เห็นอย่างชัดเจนนะ ที่ดินตรงนี้มีเนื้อที่สี่ไร่พอดีพอดีเลยครับผม เมื่อท่านได้ขับรถมาถึงตรงนี้แล้วนะ สะพานตรงนี้มีชื่อว่าสะพานสิริวงศ์นะ ที่ดินจะเป็นอย่างไรนะครับไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับ เมื่อท่านขับรถข้ามสะพานสิริวงศ์เข้ามาด้านใน ก็จะพบกับสี่แยกอีกสี่แยกหนึ่งนะ จากตรงนี้ผมติดป้ายไว้ให้ท่านได้เห็นนะหนึ่งป้ายนะครับผม เมื่อท่านขับรถเข้ามาแล้วนะครับท่านสังเกตป้ายนะครับว่ามีลูกศรชี้ไปด้านขวามือนะ ท่านเลี้ยวขวาไปตามลูกศรนี้เลยครับจากตรงนี้ไปหาที่ดินประมาณหกร้อยเมตรเข้าไปดูด้านในพร้อมๆกันเลยครับ พิกัดที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลบึงกาสาม อำเภอหนองเสือคลองสิบจังหวัดปทุมธานี ที่ดินมีหน้ากว้าง แปดสิบ เมตร ลึก แปดสิบ เมตร ราคาขาย สองพัน บาทต่อตารางวา ราคาขายทั้งแปลง สามล้านสองแสน บาท โฉนดพร้อมโอน ค่าโอนค่าภาษี กรมที่ดินคนละครึ่ง ที่ดินมีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส หันหน้าไปทางทิศใต้ จากหน้าที่ดินผมติดป้ายไว้กับทุกท่านได้ขับรถเข้ามาดูได้เห็นอย่างชัดเจน ส่วนด้านหน้าที่ดิน เป็นถนนหินคลุกนะครับทุกท่าน ส่วนไฟฟ้าท่านใดสนใจนะครับก็คงจะต้องดึงสายไฟเข้ามา เสามีแล้วนะครับ ส่วนประปาก็คงจะต้องดึงเข้ามาเช่นเดียวกัน สำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินหรือกำลังมองหาที่ดินในโซนอำเภอหนองเสือ หรือท่านใดที่อยู่ในเมืองหลวงต้องการหลบความวุ่นวาย ทำแปลงเกษตรผสมผสาน สไตล์โคกหนองนา ที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นที่ดินถูก ยกล่องไว้ ทั้งแปลงนะครับเพื่อการทำเกษตรผสมผสานเนี่ยได้อย่างลงตัว จากแนวหน้ากว้างมีการสอบเขตวางหมุดไว้อย่างชัดเจนนะ ส่วนรายละเอียดของที่ดินด้านในนะครับผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมที่ดินด้านใน ไปพร้อมๆกันเลยครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับถูกยกล่องไว้ทั้งแปลงนะครับ ท่านใดที่สนใจในเรื่องของเกษตรผสมผสานนะครับที่ดินแปลงนี้ถือว่าตอบโจทย์นะฮะ มีการยกล่องไว้นะครับตลอด ทั้งสี่ไร่แปลงนี้เลยนะครับผม น้ำในร่องเนี่ยถือว่าสะอาดมากๆนะครับ มองเห็นตัวปลาที่วิ่งอยู่ในน้ำเลยนะครับผม มีการยกล่องไว้ทั้งแปลงระบบน้ำไหลหมุนเวียนนะครับถือว่า โอ้โหท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับที่ดิน เพื่อจะสร้างสไตล์โคกหนองนาหรือเกษตรผสมผสานนะ ที่ดินแปลงนี้ ผมว่าเป็นที่เป็นที่ดินโดดเด่นอีกแปลงหนึ่งอยู่ในโซนอำเภอหนองเสือนะฮะ อยู่เลียบคลองสิบเนี่ยท่านสามารถเดินทางนะได้อย่างสะดวกสบายเพื่อมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับผม และท่านก็ไม่ต้องลงทุนเพิ่มในการขุดร่องน้ำนะฮะเพราะที่ดินถูกออกแบบไว้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่จะมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับเพื่อสร้างสไตล์บ้านโคกหนองนาหรือสไตล์ บ้านสวนผสมผสานนะ ที่ดินบางส่วนยังถูกถมไว้ประมาณห้าสิบตารางวาเพื่อสร้างบ้านพักนะฮะถือว่าเป็นการออกแบบ สำหรับท่านที่จะมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ และส่วนหนึ่งก็ยังตอกเสาเข็มนะครับเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับการปลูกสร้างบ้านพักนะฮะ ด้านหลังมีการขุดร่องน้ำนะครับเพื่อในการใช้ในร่องสวนของท่านได้อย่างลงตัวนะ น้ำเนี่ยสามารถไหลหมุนเวียนได้ทุกแปลงทุกร่องน้ำทั่วทั้งแปลงในพื้นที่สี่ไร่นะครับผม จากที่ดินท่านยังสามารถเดินทางสะดวกได้หลายเส้นทาง จากปากทางสะพานสิริวงศ์เข้ามาหาที่ดิน มีระยะประมาณแปดร้อยเมตร จากถนนหมายเลขห้าศูนย์สองหนึ่งเลียบคลองระพีพัฒน์ หนึ่งจุดห้า กม.
จากวัดลาดบำรุง หนึ่งจุดเก้า กม องค์การบริหารส่วนตำบลบึงกาสาม เจ็ดจุดสอง กม โรงพยาบาลอำเภอหนองเสือ สิบเอ็ด กม สถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองเสือ สิบสอง กม ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก แปด เก้า เก้า หนึ่ง ไลน์ ไอ ดี ห้าเก้าห้าเก้า ที ดับเบิลยู อี YouTube ที แอนด์ เอ็ม ทู Channel ช่องเพจ ที แอนด์ เอ็ม ขายที่ดิน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ